อ่ะสวัสดีครับ Seven Knights ภาค สอง นะครับ กับ ziemanz มาอีกแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วย
Hey, Lynn.
นะครับ วันนี้ก็
You back to your senses yet?
อ่ะ เคลียร์ฉากแรกไปแล้วนะ ครับ
Shut your mouth.
ฉากแรกคืออะไร
Going on your way.
คือโหมดอ่ะเป็นโหมดโหมดง่าย เป็นโหมดปกติโหมดยากนะครับ ซึ่งเคลียร์ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโหมดง่ายนะครับ ก็คือมันจะมีทั้งหมด เก้า บทนะครับ บทสุดท้ายก็คือจะเป็นบทนี้นะครับปึ๊บ อ่ะเราไปดูกันตั้งแต่บทแรกเลยนะครับ จะลองดูกันไหมว่าอ่าเราจะเคลียร์กันยังไงนะครับ ก็ฉากแรกนะครับเป็นบทนำอ่ะบทนำก็จะเป็นฉากนี้นะครับอ่ะลองไม่ได้แล้ว แล้วก็เป็นบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งฉากสุดท้ายก็จะเป็นฉากจู่โจมอ่ะเราไปลองดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าอ่ะทั้ง เก้า บทมีบอสตัวไหนบ้างนะครับ อ่ะใครที่เคยเล่นไปแล้วก็มาลองไล่ๆกันดูนะครับ อันนี้เป็นฉากที่หนึ่งนะครับไอ้เป็นบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งก็จะเป็นตอนช่องเขาเย็นยะเยือกนะครับครับเราก็เรียนกันไปตอนนี้ก็คือเขาเล่นมาถึงอ่า chapter ที่เก้านะครับจบจบขั้นโหมดโหมดโหมดง่ายแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครที่ผมหลักๆผมใช้ก็คือจะมีตัวเลนนะครับ
It's up to us, Cade.
เลน ตอนนี้เลเวลสามสิบแปด
As usual.
แล้วมีทริสตันเลเวลสามสิบสี่นะครับ แล้วก็มีคารินเพิ่งได้มาตอนที่เคลียร์ quest ไปประมาณหนึ่งครับอ่าไม่ใช่เคลียร์ quest เป็นเป็นการอ่ากิจกรรม checkpoint นะครับ กิจกรรมเช็คชื่อ เจ็ด วัน พอครบ เจ็ด วันก็จะได้คารินมา หนึ่ง ตัวนะครับ ตอนนี้ก็อัพไปถึงเลเวลยี่สิบแปด แล้ว แล้วก็ตัวนีโอเดโลนนะครับ ตอนนี้อัพไปถึงเลเวลสามสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่มีตัวพิเศษเท่าไหร่นะครับ ที่ที่ได้มานะครับจะเป็นอ่าเป็นเป็นตัวไอรีนเนี่ยก็จะยังอัพไปไม่ถึงไหนนะครับก็จะสู้สู้ตัวเลนที่ผมอัพมานานแล้วไม่ได้นะครับเนี่ยครับบอสของบทที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
The coast is clear. Let's go!
skill บอสก็เขาจะบอกว่าแต่ที่ไอคอนของบอสจะสามารถตรวจสอบได้นะครับปึ๊บ บอสโจมตีอาศัยข้อมูลในการแสดงไอคอน skill นะครับอ่ะไม่รู้ละ
Let's go, Daybreak Mercenaries!
อ่ะลุยกันต่อ นี่นะครับบอสฉากที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าตอนแรกๆเนี่ยที่ skill เรายังไม่โหดพอเลเวลเรายังน้อยอยู่เนี่ยอาจจะตีสู้บอสยากนะครับเนี่ยตอนนี้พอมาลุยเนี่ยเลเวลเราไปไกลแล้วอ่ะบอสตัวที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
That wasn't easy.
หมอนี่ไม่เท่าไหร่แฮะอ่า
Thank you, everyone.
ใช่สิ นี่เรา จบ ฉากอ่าจบจบ
I couldn't have done it without you guys.
เลเวลง่ายไปแล้วนะครับ มันก็เลยง่ายขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้เลเวลเราไปไกลแล้วนะครับปึ๊บอ่าสิ้นสุดการดำเนินเรื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู บทที่สองกันนะครับ chapter ที่สองว่าปึ๊บอันนี้เอากลับไปโหมดง่ายนะครับ เป็น chapter ที่สองตะกี้เป็นบอสตัวที่หนึ่งนะครับ ของบทที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น
Gelu will soon appear too, so be careful.
ก่อนนะครับ ฉากก่อนเข้าบอสตัวหลักนะครับ ก่อนที่เราจะเลเวลโหดขนาดนี้เรามาตีเนี่ยแบบโอ้เหนื่อยเหนื่อยนะ <laughs> กว่าจะเข้าไปได้ เพราะเราไม่มีตัวพิเศษอะไรเลยนะครับ
Command you!
อ่ามา แล้วนะครับ
This is getting pretty serious.
เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยคุณลูนะครับ นี่นะครับก็เป็นบอสตัวที่สองนะครับอของ chapter ที่สองเป็นบอสตัวโกเลมน้ำแข็งเกลลูนะครับ
Let's go, Daybreak Mercenaries!
ไป let's go
It's time.
เลือดบอ สมีอยู่ห้าหมื่น
Let's fulfill Elder Cliff's wish.
นะครับ อ่ะอันนี้ก็ตีไปป้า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 แป๊บเดียวครึ่งหลอดนะครับ ตอนแรกที่มาเนี่ยโหตีกันกว่าจะเข้านะครับอ่ะนี่นะครับก็ตีกันกระจายไปนะครับ เป็นบอส chapter ที่สองนะครับ
<sighs> It's getting brighter.
อ่าฉากเมืองก็กลับมาสู่ปกตินะครับ เพราะว่าปีศาจน้ำแข็งเนี่ยตายไปแล้ว แล้วก็น้ำแข็งรากรากต้นไม้ที่ปกคลุมปราสาทนะครับ ก็จะค่อยๆหายไป โอเคผ่านฉากที่สองไปนะครับปึ๊บเดี๋ยวไป chapter ที่สามกันต่อ ไปดูกันว่า chapter ที่สามเนี่ยปึ๊บ chapter ที่สามผู้ปกครองทะเลเหนืออ่ะเราไปดู quest ผู้ปกครองทะเลเหนือนะครับ เป็น chapter ที่สามเป็นบอสนะครับบอส chapter ที่สามอ่าใช่แล้วนี่ครับก็จะเป็นไอตัวเจ้าสมุทรนะครับเป็นโจรสลัดใช้กล้ามยักษ์ทุบทำลายนะครับ แล้วก็จะบอกว่าระหว่างที่ กิกันเทอุสกำลังไล่
The power is growing.
skill เนี่ยให้ใช้ ultimate ของ
Fine!
เลนนะครับก็จะพลิกสถานการณ์
We'll hold here!
ได้อ่ะเราลอง
You go release Melissa!
เราก็มีเลนอยู่แล้วนะครับปึ๊บนะครับก็จะเป็นกิกันเทอุสนะครับโจรสลัดตัวนี้
Pesky insects! Out!
มาเราตีไปสองสามดอกนะครับเลือดมันก็ลดลงมาถึงในนิดนึงแล้วนะครับนี่คือตอนที่เราเลเวลเยอะแล้วนะครับในตอนแรกก่อนที่จะมาเจอกับเขาเนี่ยเลเวลเราจะจ้อยลอยมากหนีแล้วหนีอีกนะครับอ่ะตายแล้ว กระดอนนะครับ ตอนที่จะตายเนี่ยอาพีเน่ก็เข้ามาช่วยนะครับมึงใช้บาเลียนะครับ
Don't worry. I'm going to protect you, Lyn.
ฉันจะปกป้องเรนเหมือนกันโอเค
Fine.
ก็ใช้ skill ใส่อิกาเทอุสนะครับก็ล่วงไป
No! I am the ruler of the Northern Sea!
ก็ผ่านไปนะครับ อันนี้เป็น chapter ที่สามนะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูกัน chapter ที่สี่นะครับบอสของ chapter ที่สี่ ปึ๊บแล้วก็ไปบอสของ chapter ที่สี่ ใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันมันไม่ได้โหดมากเลยจำไม่ได้นะครับตัวที่โหดโหดเนี่ยจำได้เลยนะ ว่ามันโหดจริง เขตทุกออบล้อมแห่งความมืดนะฮะเป็นฉากแรกที่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเล่นยากไปไม่ได้จริงๆอ่ะเลยเลยแบบเออลองหาวิธีดูดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เลย
Juju,
ทำคลิปแรกขึ้นมานะครับ
why did you do this?
อันนี้เป็นบอสฉากที่สี่นะครับก็น่าจะโอเคไม่ได้ยากเย็นมากมายนะครับสำหรับถ้าเล่นไปตามบทละครก็น่าจะผ่านกันไปได้ง่ายๆ อ่ะแล้วก็มาใน chapter ที่ห้านะครับเป็นฉากอ่าน่าจะฉากพังทลายนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู พอตะกี้เราจาก chapter ที่สี่นะครับเรามาเจอ อ่าเราเคลียร์บอสไปแล้วนะครับแล้วก็มาเจอบอสของฉาก chapter ที่ห้านะครับเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็น chapter ที่ห้านะครับ อันนี้พังทลายนะอ่ะนี่ เจอบาทหลวงแล้วนะ
What are we to do if they make it all the way here?
ครับ บาทหลวงก็มาสั่งการอะไรอยู่นะครับ
Please have faith in us, Bishop.
ปึ๊บนะครับแล้วเราก็
They must be expecting us.
เข้าไปใน ในโบสถ์นะ
So the main entrance is too dangerous.
ครับ แล้วก็ไปเจอสมุนของบาทหลวง
Let's use another way.
ปึ้งเราก็ต้องซัดกันไปก่อนนะครับ
That only the priests use.
ไปนะครับ
I don't think the bishop remembered about that one.
แล้วก็ไปเก็บอะไรอยู่เนี่ย ปั้มอ๋อความจริงที่ถูกเปิดเผยนะครับก็คือพอเราไปเก็บอะไรตรงนั้นเนี่ยแล้วผนังห้องมันก็เปิดขึ้นนะครับแล้วเราก็เจอทางลับอ่าเข้าไปเจอบาทหลวงกำลังสั่งการทำอะไรอยู่กับสมุนนะครับ
Bishop!
It's them!
อ่าแล้วก็มี
Cosette, stop them at once!
โคเซตด้วยนะครับอ่าโคเซตก็โจมตีเรา อ่าเมลิสาก็วิ่งมานะครับตะกี้เมลิสาโดนจับ อ้าวโคเซตก็
What? What are you doing, Cosette?
กลับไปเล่นงานบาทหลวงแทนนะครับ
This relationship has ended.
อ่า
Authorization is no longer approved. In the name of Elena, you will suffer divine punishment!
โอเคนะครับก็คือโคเซตกับมาริสาก็อยู่ข้างเดียวกันอยู่นะครับแล้วก็กลับมาโจมตีบาทหลวงอ๋อแล้วก็มาเป็นบอสของ chapter ที่ห้าก็คือจะเป็น succubus สามตัวนี้เองนะครับ โอเคนี่นะครับเขาก็บอกว่าให้แตะสลับเป้าหมายนะครับแล้วก็โจมตี succubus มาซาร่าก่อนนะครับ อ๋อก็คือเขาจะมีลำดับในการโจมตีของ succubus นะครับให้มาโจมตี succubus ตัวแรกก่อนนะครับตัวผมฟ้าแล้วก็มาผมดำแล้วก็ไปผมแดงโอเคนะครับแต่แต่ตามบทละครผมไม่ได้เล่นแบบนั้นหรอก <laughs> มาถึงผมก็ใส่กันนัวนะครับ
Hey, Don't you care about the fact that the humans ruined our mission?
ก็คือพยายามวิ่ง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 หนีไปนะครับ แล้วก็ตีตีไปด้วย
Don't be ridiculous. We can just kill them all, stupid.
แต่ฉากนี้มาเนี่ยก็คือพอมันมีฮิลของคารินแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ
My Please.
แล้วก็เลเวล ของตัวละครผมมันไปไกลแล้วด้วย
What are these bat-like creatures?
มันก็เลยตีง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
They're our target.
ไม่งั้นกว่าจะผ่านฉากของ succubus นี่ผมก็วิ่งหนีเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ตีแล้ววิ่งหนีตีแล้ววิ่งหนีนะครับ <laughs> เป็น skill แบบที่ผมมีเลยนะครับ บังลัตโต้นะครับ เป็น skill หลัก อ่ะ succubus สามตัวก็ร่วงไปแล้วนะครับ
Damn!
แผนการของบาทหลวงก็ล้มเหลวไปนะครับ
Thank you.
อ่าเท่ากับฉากที่ห้าก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเคลียร์ succubus ได้นะครับ แล้วก็ไอตัว succubus เนี่ยก็จะโดนส่งกลับไปนะครับ มันก็หนีกลับไปที่รังของมัน แล้วก็ไปเจอ จอมปีศาจเซอินนะครับ
The bishop has fled, my lady. As I expected.
อ่าโอเค
<laughs>
ก็จบไปนะครับ ก็คือ chapter ที่ห้าก็จะจบลงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ chapter ที่หกนะครับ อ่าลองไปดูนะครับ เป็น chapter ที่หกนะครับ บอสของ chapter ที่หกก็จะเป็นตัวที่ผมแบบโหดร้ายสำหรับผมมาก เป็นผู้โอบล้อมแห่งความมืดนะครับ ตัวนี้นี่คือเล่นจนเครียดนะครับ ว่าทำยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ เล่นอยู่ สองสาม วันนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาจะมีลูดี้มาให้เห็นไหมครับ ก็คือตัวดำเนินเรื่องหลักเนี่ยเขาจะมีลูดี้ใส่มาให้ในในใน quest ด้วย แล้วเราก็ต้องบังคับเป็นลูดี้นะครับ ในตอนตอนนั้นที่เลเวลยังน้อยๆอยู่เนี่ยอ่ะแล้วก็เล่นเป็นลูดี้ไปปังปังปัง
Can't let you die here. You're my hope.
ก็คือเล่นประคองให้ลูดี้ไม่ตายนะครับ เล่นยังไงก็ได้ให้ลูดี้มันไม่ตายอ่ะ ในตอนนั้นก็นี่คือแบบท่านี้นี่ต้องวิ่งหนีกันจุกตูดเลยนะครับ <laughs> สำหรับผมเนี่ย แต่ตอนนี้คือมีคารินคอยฮิวให้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ตีบวกไป ตีตีตีไปนะครับ อ่า แล้วมันพอถึงจุดหนึ่งลูดี้โมโหนะครับ มันก็จะฟันหน้ากากของตัวตัวบอสเนี่ย แล้วเปิดออกมาก็จะเป็นหน้าของเดโลนนะครับ
Wait, Evans.
ปัง แล้วเราก็ซัดกันต่ออีกพักหนึ่งนะครับ ปับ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 
Way, amateur! Because of you, Karen, and even Evan.
เนี่ยครับ ปกติถ้าผมเจอท่านี้นี่ผมต้องหลบนะครับ พอพอบอสขึ้นท่าแถบแดงเมื่อไหร่นี่ผมหนีกระจุยเลยครับ แต่ตอนนี้ทนไหวแล้วก็ลุยไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่สำหรับคนที่เล่นเพิ่งเล่นนะครับ ในในรอบแรกเนี่ยยังไม่ได้ย้อนกลับมาดูเนี่ย ผมว่าเลเวลมันจะยังไม่ถึง อ่ะพอถึงท่าปุ๊บเนี่ย ลูดี้ก็ต้องกดท่าไม้ตายนะครับปึ้งแล้วก็เสียบเขาที่กลางอก อ่านี่ก็แบบปรากฏหน้ามา
ต่อยก็ต่อ
นะครับดูแข็งมากเลยนะครับ คือไปต่อยเขาให้โกรธขนาดนี้ต้องต่อยเอาตายเลยนะครับแค้นมาก ต่อยเสร็จแล้วก็กระชากลูดี้อ่ากระชากเดนโลนออกมาจากชุดเกราะเลยนะครับโอ้โหโหดมาก
Our long history comes to an end!
ลูดี้ต่อย ยับเลยนะครับ แล้วก็คว้ามีดมาจะแทงนะครับป้า เดนโลนก็เลยขึ้นมาลูดี้ แล้วก็ไม่ได้ฆ่านะครับ สุดท้ายก็ลูดี้ก็ทำไม่ลงนะครับก็เคยเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนี่แหละ chapter ที่เจ็ดจะเป็น อ่า จะจบลงแล้วใช่ไหมอ่ะลองไปดู quest จะจบลงแล้วใช่ไหมก่อน ก็จะมี mini boss ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็โหดประมาณนึงนะครับผมก็วิ่งเห็นไอ้ที่กลมๆตรงนี้ผมวิ่งวนไปเรื่อยนะครับวนไปเรื่อยๆเลย มาฉากนี้ก็คือตอนนี้ที่เลเวลมันเยอะแล้วเนี่ยตีได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับแต่รอบแรกที่มาเล่นเนี่ยคือวิ่งวนนะครับพอเลือดจะหมดปุ๊บผมก็จะวนวนวนเป็นวงกลมแล้วไอ้ท่าโทสะโจมตีเนี่ยก็จะหลบหลบหน่อยครับเพราะท่ามันค่อนข้างจะแรงนะครับเราก็หลบไป พอตีจนบอสร่วงปุ๊บอ่ะก็จะร่วงลงไปนะครับอ่ะ แล้วเราก็จะไปฉากต่อไปนะครับ ปึ๊บ
What happened?
อ่ะพอข้ามไปมันก็จะวิ่งหนีนะครับ
The dark energy is disappearing.
เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปอีกฉากหนึ่งนะครับ
Kishatu! Kishatu!
อ่ะทีออนก็มาเรียกเคซัตดูนะครับ
Len, we should head back as well.
Wait! I need to find my mother's ring!
แล้วก็เก็บเจอแหวนนะครับแหวนของแม่นะครับแหวนของไอรีนนะครับ
Why? Why is it not here?
ตอนนี้ก็คือแหวนหายนะครับ
Why?
ไอรีนอ่า
Please wait!
ไอรีนทำแหวนหาย
I want to look for it. Just a little longer. Len. Fine!
เลยฉากนั้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นฉากจะจบลงแล้วใช่ไหมนะครับน่าจะไม่ใช่ฉากนี้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ เป็นอ่านักล่าตัวจริงอ่าลองไปดูนักล่าตัวจริงนะครับ อ่าพอฉากนักล่าตัวจริงเนี่ยมันก็เข้ามาสู่ในป่านะครับ แล้วก็ต้องวิ่งหนีบอสนะครับในฉากนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะวิ่งหนีกันไปนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็จะวิ่งหนีกันไปนะครับ
Huh? There's still some tainted monsters left!
They're getting closer!
ตอนนี้ยังไม่วิ่งนะครับตอนนี้เราก็จะอาตีตี
Hurry!
เคลียร์ทางกันไปก่อนนะครับ
Hurry up! Fine? Oh no! She's running a high fever. What should we do?
แล้วก็ตอนนี้ก็พีพีเน่ก็ป่วยนะครับอยู่ๆก็แบบอาการไม่ดีนะครับเลนก็เลยต้องอุ้มไว้แล้วบอสก็มาพอดีนะครับแล้วฉากนี้ก็ต้องวิ่งหนีนะครับ
What?
วิ่งหนีบอสกันแบบฉีจี้เลยนะครับก็คือวิ่งไปเนี่ยเขาก็จะต้องทำลาย
Lyn,
ที่กีดขวาง ทางนะครับเพื่อจะวิ่งหนีบอสแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
we're here to return the favor. Leave this place to us!
บอสตัวนี้โหดหัวนะครับ
What? The monsters are...
ตอนนี้เป็น chapter ที่เจ็ดใช่ไหมไอ้เจ็ดหรือแปด นี่ครับระหว่างทางก็จะเจอ สมุนมันด้วยนะครับแล้วเราก็วิ่งหนีไปนะครับ แต่ฉากนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็เล่นไปตามบทเรื่อยๆเนี่ยครับไอตัว ตัวปีศาจมันก็ไอตัวบอสมันก็จะวิ่งตามมาด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นนักล่าแห่งขุนเขากอกรนี่แหละครับไอตัวบอสมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอฉากที่เราต้องลุยกับบอสแล้ว
What?
อ่ะอันนี้เป็นฉากที่จะ
No!
เคลียร์บอสของ
You're more important to me!
chapter ที่เจ็ดนะครับแหวนแห่งคำสาบานนะครับ
Mom, now I understand how you felt when you left with me in your arms.
ฉากนี้ตอนที่มาก็เอาเรื่อง นะครับที่บอกว่า
That thing's energy is weaker now.
เนี่ยครับเราต้อง ต้องใช้ตัวแคลร์นะครับในการเคลียร์บอสในครั้งที่แล้วนะครับที่เล่นตามเลเวลปกตินะครับ แล้วก็ไม่มีตัวพิเศษอะไรเลยนะครับตอนนี้ได้คารินมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครผมเนี่ยก็ค่อนข้างถึกขึ้นเยอะแล้วนะครับก็สามารถตีบวกได้เลยนะครับ บวกหมายถึงบวกบวกกับบอสได้เลยนะครับไม่ต้องถอยหนีไปไหนไกลแล้วเนี่ยครับโดนตีไปเต็มๆก็ยังเลื่อนลดไม่ถึงครึ่งนะครับแล้วก็มี skill heal ของคารินเนี่ยโอ้สบายมากนะครับ ตอนนี้ก็บวกได้ ตรงๆเลยนะครับตอนนี้บอสก็วิ่งไปกินแร่แล้วนะครับ เนี่ยครับพอมันกินแร่แล้วก็จะมีพลังนะครับช่วงนี้ในรอบที่แล้วเนี่ยผมต้องใช้แคลร์คอยยิงนะครับเป็นเป็นตัวยิงให้ buff มันหายนะครับ ตอนนี้นี่เรียกกันว่าใส่กันได้ตรงๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ อ่าแล้วท่าพิเศษของบอสมาอีกแล้ว ปังเนี่ยครับท่านี้ที่โดนแล้วแบบ ตายทุกทีนะครับ นี่ครับโทสะโจมตีเป็นท่าที่แรงที่สุดของบอสนะครับ ปังไม่ตายนะครับ อ่าบอสร่วงแล้ว ก็จะจบไปนะครับใน chapter นี้นะครับ
Len, I'm glad that you found the cat.
chapter ที่แปดก็จะเป็นกุญแจอยู่ที่ไหนนะครับเป็น quest ไปลุยกัน นี่นะครับก็เป็นบอสของ chapter ที่แปดนะครับแล้วก็มาตามหากุญแจกันนะครับ
This is...
It's the sanctum of Helena.
Everyone must have fought until the end.
อ่ะก็มาเจอลูดี้นะครับ อ่ะผ่านไปนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามไป
They all
แล้วเขาก็ หาไปเรื่อยๆ
kept their vow.
ก็จะไปเจอกับบอ สนะครับ
We've spent too much time here. Let's go.
ไอ้บอสตัวนี้รอบที่แล้วรู้สึกว่ามันมันก็ค่อนข้างถึกนะครับ ซึ่ง มัน
The oath is right here.
ตีแรงนะครับ แล้วก็ พอโจมตี
It feels like it was just yesterday.
ทีนี้ก็เดี้ยงนะครับผมก็สุดท้ายก็จนได้คารินมานะครับ แล้วก็ใช้คารินเนี่ยมาคอย heal ให้นะครับ โดยโดยการให้ไอตัวเซตเนี้ยแหละ มันคอยเข้าไปตีบวกบวกบวกนะครับ แล้วก็ใช้คารินเนี่ยคอยคอย heal ให้นะครับ อยู่ไกลๆแล้วก็คอย heal นะครับ ผมก็จะเล่นเป็นคารินแล้วก็จะถอยถอยออกมานะครับ ถอยออกมาคอย heal คอยใส่ skill ให้เพื่อนนะครับเนี่ยครับ ใส่เกราะป้องกันให้นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ ก็ฟื้นฟู เอช พี ของเพื่อนให้นะครับ แล้วพอถึงเวลาที่บอสใส่ท่ามาเนี่ยก็ให้คารินถอยออกมานะครับ แล้วก็เติมเวทเติมเติมพลังให้เพื่อนนะครับ แล้วก็คอยบวกไปเรื่อยๆ พอเดโลนตายบ่อยๆเนี่ยผมก็จะ heal ชุบชีวิตมันขึ้นมานะครับ ชุบมันตลอด เดโลนผมอ่อนมากนะครับ ไม่ได้มีค่าป้องกันเยอะเลยนี่ครับเราก็คอย heal ให้เพื่อนนะครับเนี่ยครับพอ skill ของคารินมันถึงนะครับ มันก็จะมีการชุบชีวิตได้ ถ้าใครตายก็เตรียม heal เตรียมชุบมันขึ้นมาเลยนะครับอ่าแล้วตอนนี้ก็เติมเลือดไปเติมเลือดไปนะครับอ่าแล้วก็ใส่ใส่ skill ให้เพื่อนไปแล้วพอเจอท่าก็หลบออกมานอกรัศมีหน่อยนึงนะครับสำหรับตัวคารินที่เหลือก็ให้มันตีบวกไปนะครับอ่ะบอยก็ร่วงแล้วอึ๊บคอเอียงไปแล้วนะครับ
Unbelievable. My sword technique.
จะพลาสมามันหมดนะครับ แล้วก็กุญแจก็หล่นม้วนคัมภีร์ก็หล่นจากมือมันนะครับรูดี้ก็มาเก็บไป โอเคครับ ก็ข้าม chapter นี้ไปนะครับ
Guess this is goodbye.
chapter ที่แปดนะครับ ก็จบลงแบบ นี้
But wait a
ปึ๊บก็มาจบเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ไป chapter ที่เก้านะครับ chapter ที่เก้าของ level ง่ายนะครับ level easy ปึ๊บก็จะเป็นฉากสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นฉากราชนีลิซาเดียนะครับไปดูกัน ฉากสุดท้ายของ chapter ที่เก้านะครับ เลเวลง่าย มันเจอบอสเลยนะ อ่ะใช่ก็ต้อง quest ตรงนี้แหละ ก็คือต้องตีลูกกระจอกมันไปก่อนนะครับ ตีลูกสมุนมันเข้าไปก่อนสักพักหนึ่งแล้วมันถึงจะเข้าไปเจอบอสอยู่ที่อยู่ในป่านะ
This'll sting a bit!
I'll knock you down in one fell swoop.
Have a real taste of fear!
This way!
You filthy monster! Ah! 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 This is... Lyn is in danger. She's not going to make it!
Oh no. The wounds are gone! She must have recovered by eating the corpses!
I sentence all of you to death!
Restia, you and me. Today, one of us will cease from this world. Iota! This isn't working! We need to find another way! It's not over yet.
อ่ะพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะใกล้จะไปเจอบอสแล้วนะครับ เราก็ลุยกันต่อเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ พอเดินมาถึงตรงนี้ก็เข้าไปเจอบอสแล้วนะครับ แล้วก็บวกไปเลยนะครับ ก็ยังเล่นเป็นคารินเหมือนเดิมนะครับคอยไปนะครับแล้วก็เติมเลือดให้ให้เพื่อนไปนะครับ คอยฮีลไป ครับก็มีฟื้นฟู อ่ะราเชลก็มานะครับแล้วก็จะเข้าบทหลักนะครับพอราเชลมาเนี่ยเขาก็จะ
Rachel?
สลับตัวนะครับเป็น
Are you really Rachel?
ที่เรามี ผมก็จะใช้
You must be the one who has been calling me.
อ่าเป็นเลนนะครับเป็นคริสทริสตัน
I've tried a few times with alchemy, but
เป็นคาริน แล้วก็มี ตัวราเชลเข้ามา
I can't believe it.
เป็นเป็นตัว quest นะครับซึ่ง
What happened?
จะ เหมือนกับในฉากของฉากที่หกนะครับที่จะมีรูดี้เข้ามาเติมให้นะครับ
On the day of descent, the destruction stone inside of me disappeared.
ซึ่งถ้าเราไม่ ใช้ตัว quest เนี่ยจะไม่สามารถผ่านได้ในเนื้อเรื่องนี้
Having lost my power of revival,
นะครับ
I fell into a deep slumber.
Huh?
อ่ะผมก็เล่นเป็นคาริน
Then the one missing thing is...
เหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็คอยเติมเลือดให้เพื่อนไป
Impudent fool! I'll swallow you first!
Let's kill this ugly bastard first.
บอสมันก็จะใส่ท่าใส่เราเยอะนะครับ อ่ะเราที่เป็นคารินเราก็ต้องคอยหลบหลบนะครับหลบให้เลือดไม่หมดหลอดนะครับ ท่าที่รุนแรงนะครับท่าของบอสนะครับ อ่ะ ตายไปแล้วนะครับเลนเลนตัวโหดผมตายไปแล้วนะ อ่ะตอนนี้เหลือทิสตันคารินแล้วก็ลาเชลนะครับ อ่าตัวโหดผมตายไปแล้ว อ่าไม่เป็นไรเราก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ อ่าบอสหนีไปแล้วอ่ะอันนี้ก็ให้กดท่าของลาเชลแล้วนะครับอันนี้กดท่าเข้าไปนะครับกดท่าเข้าไปก็จะท่าพิฆาตนะครับของลาเชลแล้วปัง
Die.
อ่ะแต่บอสยังไม่ตายนะครับก็ตีกันต่อไป
Not possible! I will not lose my throne again!
อ่าอันนี้เราก็ฮิวเรียกเลนเลนขึ้นมานะครับเราก็ชุบชีวิตเลนขึ้นมาได้แล้วนะครับ <laughs> นี่ครับพอใช้ใช้คารินมันก็จะโอเคนะครับอ่ะตายแล้วนะครับบอสก็โดนกระซวกแล้วนะครับ บอสล่วงไปแล้วก็เท่ากับว่าเนี่ยครับ chapter นี้ก็ผ่านไปนะครับ
Ian,
อ่ะข้ามไป
can you explain?
จบไปอีกหนึ่ง chapter นะครับ เรื่องราวของอัศวินก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ อ่ะก็จบบทเนื้อเรื่องนะครับ ถ้ากับว่าเราเล่นมาเนี่ยมันก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มาถึง บทที่ ตะกี้ตะกี้มันบทที่เท่าไหร่นะ อ่ะตะกี้พอจบบทที่เก้าแล้วนะครับ จบบทที่เก้าที่ มันเป็นราชินีลิซาเดียเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปถึง ฉากที่หนึ่งนะครับมันก็จะย้อนกลับไปที่เลเวลปกตินะครับ เนี่ยครับก็คือ ไปฉากนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็น เลเวลเลเวลยากนะครับฉากที่หนึ่งนะครับเป็น chapter ที่หนึ่งแล้วก็เป็นเลเวลปกติแล้ว นี่ก็จะเป็นฉากทั่วเป็นฉากก่อนเดินเรื่องนะครับ เราก็จะย้อนกลับมาเนี่ยครับเราก็จะไปเจอบอสตัวแรกนะครับ ก็วนกลับไป ซึ่งใครที่เล่นมาถึงเลเวลนี้แล้วก็
I'm worried about Len.
จะเข้าใจนะครับว่าอ่ะมันสรุปเนี่ยมันมีทั้งเก้า chapter นะครับ ก็เล่นกันไปรู้พอจะรู้แนวทางกันไปแล้วนะครับ แล้วก็อัพ skill อัพอะไรกันไปเล่นจนมาถึงป่านนี้แล้วเนี่ย ก็แค่รอว่า patch ต่อไปนะครับที่ของตัว Seven Knights เนี่ยเขาจะมี patch อะไรมาให้ตื่นเต้นและให้ติดตามต่อไปนะครับ อาจจะมีตัวละครเพิ่มนะครับ ตอนนี้มีแค่ สี่สิบห้า ตัว แล้วก็พอ patch ต่อต่อไปเนี่ยอาจจะมีตัวอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี quest ต่างๆ แล้วก็ในแง่ของ arena แล้วก็หอคอยเนี่ยมันอาจจะมีให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีบทละครเพิ่มขึ้นนอกจาก chapter ที่ เก้า แล้วเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเป็น สิบ สิบเอ็ด ซึ่งกำลังทำอยู่ เราตอนนี้ก็รอลุ้นของ chapter ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่อัพตัวละครให้มันโหดๆไว้นะครับ แล้วก็หาตัวละครให้มันเก่งขึ้น เหมือนอย่างใน Seven Knights ภาคที่แล้วนะครับ ตัวละครก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ พอเล่นไปสักพักหนึ่งเขาก็จะอัพ patch มาใหม่นะครับ อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ใครที่เล่นมาได้ถึงตอนนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่คุณผ่านเลเวลง่ายมาได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันในเลเวลปกติเลเวลยากต่อไปนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ อย่าหัวร้อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนด้วย รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วก็เล่นกันต่อไป ยังไงก็อย่าลืมเรื่องของโควิดนะครับ ตอนนี้ไปไหนก็ยังต้อง safe อยู่ เปิดประเทศแล้วนะครับ ก็ไปไหนระวังตัวด้วย ถ้าชอบก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วย ขอให้เล่นกันอย่างมีความสุขนะครับ ก็มาเจอกับ ziemanz ในคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ